ถอดธูปออกรวมกัน โอ้โหเกินขึ้นดอกไปตั้งเยอะเลยเนาะ อิ่มหนำสำราญละ
พี่แบงค์มายกกับข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยว
ก่อน
เดี๋ยวก่อน
ถอดแต่ธูป
ถอดจะถูกก่อน
ที่นี่
ไอ้เพิ่นสิบอกเองดอกอีหลาสิเอาไปใส่
ที่นี่อยากให้ปักเทียนครับ
จ้ะ
ให้เอาเทียนที่ปักเพื่อที่จะได้ถวาย ตอนท่านขึ้น
ตอนนี้เอาอัน
นี้ถอดไป
ถอดให้เบิดก่อนค่ะ
เบิดเลย
แล้วก็มีคนหนึ่งมาปักเทียนให้แน่
เออปักเสียบ
ปักเทียนสองด้าน
จุดก่อนทีหลา จุดให้เพิ่นติดก่อนลูก
เลยจุดเทียน
เพิ่นซื้อหยังล่ะ
จักดิ
เขียนไว้เขียนไว้ติดไว้มันจะสิลืมบ่ลืม
จุดแล้วเจ้าที่จุดแล้ว
เออบ่ถามว่าเพิ่นไปซื้ออีหยังเฮ้ย
ไม่คำพ้องตัว
บ่ว่าบ่
โอ้อีหลา นั่นเจ้าที่เฮานี่
อ๋อเจ้าที่บ่
หมู่ที่เราก็แม่ก็พ่อ
เจ้าที่ไปซื้ออีหยังถามอาจารย์เบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นก็บอกดอกเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน จุดจุดใส่สองอันเลยบ่จ้ะ บ่อันเดียวอย่างละอัน
สองอัน
อีกอันหนึงไปไหน
ครับ
เอาไฟแช็กนี่เด้อนี่มียัง
กันนี่เด้
เอามา
เราเอาปะ
ไปจุดผมไปจุด
ไปจุดในโฮม
เออนี่นี่นี่ ยังไม่ได้ติดครับ ติดให้ด้วย ติดให้สองอัน แล้วก็ธูป ธูปพระพระภูมิเก้าเจ้าที่เจ็ด
พระภูมิเก้าเจ้าที่เจ็ด
เอาให้เพิ่นที่เรา
เก้าเจ็ด
เพราะฉะนั้นถอดธูปมาไว้มาไว้เลย
ถอดในตีนเจ้านั่นน้ำที่ข้างล่างนู่นลูกข้างล่างนั่นแหม
เสียบ เสียบไปที่เก้าเสียบไปที่เจ็ด
ข้างล่างพุ่น
ถอดที่ใส่ละค่ะ
เออน่ะ